สวัสดีครับผม ติดตามครับ นี่เอารถไถมากู้รถแมคโคร เอาฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องดั้มซิ่งดินระเบิด เอาเดี๋ยวเรามาดู M8540 นี่จะลากไอ้มดตะนอย รถเจาะหรือว่ารถสว่าน ของหจก. ของท่านรองไก่ เอา สิไหวบ่หัวหน้า เบาๆ ใครโลอ่ะเอ้ย เอ้ย ใส่โลหนึ่งดึงดืดดืดดืดไปน่ะ ไปกระชากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไอตัวนี้มันรอบช้า มันหลุดหลุดหลุดสวิงหลุด นี่ ทำงาน ลงก็จมทุกที่เลยแล้วหัวหน้า ใส่สโลว์แล้วไอ้นี่มันฟรีตามบืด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 ไปไม่ต้องกระชาก มันไม่ใช่ล้อยางเป็นล้อแท็ก ลากตรงๆนี้ได้ไหมนี่ เฮ้ย เอาลักนี่ออก ไปนี่หน่อยนึง นี่ลากไปนี่แหละเพราะว่ามัน ตาเตี้ยสลิงนะ ต้องดึงตรงๆเลย เอาลักออกอันหนึ่งก็ได้นู่นนะ
ลงแบบนี้จะไปได้
โยละใจตัวตามจอมเลย
รถไมโครนะจอมนะ ไป เคริ่งกัน
เอ้ยมัดกับเครื่องเลยนะ <laughs> ฮะ ลูกรัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว้าวเดี๋ยวถอยก่อนอันตราย เอ้ยไม่ต้องเร่ง โอ้อ่านนี่ รถเปียกคุณเองไงเดี๋ยว เอาโซ่เอาก่อน เดี๋ยวจะติดเองแหละทีนี้ อย่างานเข้านะ ไอ้คริสเอง เอาออกเลย เอาออกเลย แล้วพุ่งไปหน้าเลยโน่น หักไปโน่น ไปโน่น ออกไปโน่นเลย ออกไปซอกโน่นน่ะ ไปตั้งลำอยู่โน่นเลย
ไปยังไงล่ะ
บอกว่าให้เอาหลักออกนู่น หลักนู่นก็เอาออกก่อนไปเลย มัน
ได้
ได้พุย ดินมันน่วม เอา หักไปโน่น หักไปโน่น แล้วออกไปโน่น
เข้าป่าเถอะ
หาไม้มาใส่ก่อนลูก โอ้ เป็นเรื่องเลย เนี่ย เอาไอ้เสานี่เลยเนี่ย เอาโน้มไอ้เสานู่นลงแล้วก็ใส่ก่อน ทำไมความสโลว์ สโลว์อยู่ พอ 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 ไอ้เกรด ดูดื้อมึน อ๋อ มาช้วยเขาจมเองแล้วทีนี้พี่น้อง อย่า อะละมวยโน่ เรียวมาได้ที่โน่ จมครับจม แบโมแน่เฮ้ยนะ เอาผ่านหน้าดึงเลย
กำลังดี
ได้สลิงไกลๆอ่ะสลิงไกลๆ เอาสลิงสั้นๆพับมาสองเส้น เลย อ๋อ ถอยอีก เดี๋ยวจะจวนเอาอีกถอยอีก อีก โอ้ทำงานหน้าฝนก็อย่างนี้แหละพี่น้อง นี่มีแต่วัยรุ่นด้วยนี่มานี่
แล้วพวกกับเจ๊กเงี้ยกับเจ๊กอะไร
60 กว่ายังมาลุยนะครับนี่โอ้ตานี่ไม่ใช่ธรรมดา
พูดนะ
ถอยอีกนิดนึง อ๋อ ไม่ต้องกระชากไปสโลว์แล้วกลืนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง ไปฟรีไปกระชากมันไอ้นี่มันไม่ใช่ล้อยาง
อ๋อเหรอฮะ เห็นละฮะ
นี่
ไปคุณต้องรอรวยรวยตั้ม
เอามาดูครับว่าจะขึ้นไหม
เนี่ย
เดิน สโลว์หนึ่ง เอา เดี๋ยว ถอดออกก่อน
มาครับมาตั้งนี้ไหมล่ะ
เอาสลิงยาวดึงดู โอ้ ปล่อยเลยจ้า โอ้แดดก็ร้อนเดี๋ยวเข้าร่มก่อน เอโน อ๋องานเข้าพี่น้อง นี่หักเลยครับ ตัวท้ายหัก ไม่มีที่มัดนี่ไปมัดไอตัวอันนี้เป็นเหล็กหล่อ หักเลย นู่นโรบอลก็ไอ้แน่มุกแน่ ระวังสายด้วย
យកមកធំមកទើញអបានលើកជួយផងអូមកវាចាលដែរនោះជីតមានណាឡង
เฮ้ย ไอ้กด ออยเวียจนเติร์ดอยู่แท็กเวียให้มันโผล่มาก่อนเนี่ย
กดឡើងរួយរួយណៃ
เอาอันนี้วางดินเลยวางดินแล้วกดเลย เอากดให้แท็กมันลอยก่อน
นี่เลยดิ
ใส่อันนี้รองเลย ระวังสายด้วยดึงสายออกด้วย ดีดเลย ดีดเลยเอาบ้าเลย เอาอะไร ใส่ตรงล้อเลยทีนี้ โอ้ หักแล้วเอาให้มีประโยชน์ อันนี้มันลื่นเอาไม้มาใส่ดีกว่า เดี๋ยว งานนี้จะต้องถึงมือแมคโครไหม
เอาไม้ไปใส่ตรงโน้นเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้น